บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลกลับมาเป็นข่าวรายวันอีกครั้งในการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายก่อนจะต้องกลายเป็นอดีตตำรวจไปตลอดกาลดิ้นถึงขนาดกล้าฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้บริหารศาลปกครองสูงสุดสองท่านช่วงเวลาที่ศาลปกครองสูงสุดใกล้จะมีคำตัดสินออกมาคดีที่บิ๊กโจ๊กถูกสั่งให้ออกจากราชการซึ่งบิ๊กโจ๊กแพ้คดีมาตลอดทางจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือศาลปกครองสูงสุด ทั้งนี้บิ๊กโจ๊กอ้างถึงหลักฐานคลิปลับเสียงสนทนาของสองผู้พิพากษาศาลปกครองแต่ก็น่าสงสัยว่าคลิปดังกล่าวจะมีที่มาอันสกปรกเหมือนตอนแอบถ่ายนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหรือไม่ ขณะที่องค์กรปราบโกงอย่างคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็โดนบิ๊กโจ๊กเอฟเฟกต์จนปั่นป่วนองค์กรแทบแตกโดยล่าสุดคณะกรรมการปปช.มีมติเอกฉันท์ให้ไต่สวนดำเนินคดีกับข้าราชการปปช.ห้าคนที่มีพฤติกรรมฉ้อฉลช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กเรียกว่าปปช.ต้องมาเสียเวลาปัดกวาดบ้านตัวเองลุยกำจัดเจ้าหน้าที่ปราบโกงที่ดันโกงเสียเอง ห้าเจ้าหน้าที่ปปช.ที่ถูกเช็คบิลประกอบด้วย หนึ่ง นายอภิชาติปุญญธัญพงศ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานกลาง สอง นายเจษฎาเกษมมงคลนิติกรปฏิบัติการสังกัดสำนักบริหารงานกลาง สาม นายพัชรพลโตมรนิติกรปฏิบัติการสังกัดสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐหนึ่ง สี่ นางดารณีธรเสนาผู้อำนวยการสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐหนึ่งและ ห้า นายวิสูตรด้วงมากพนักงานไต่สวนระดับสูงสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐหนึ่งโดยไทม์ไลน์ของกลุ่มเจ้าหน้าที่ปปช.แสบเริ่มเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจไซเบอร์ส่งสำนวนดำเนินคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันของเจ้าแม่มินนี่ซึ่งคณะกรรมการปปช.ก็มีมติให้ส่งเรื่องคืนพนักงานสอบสวนหลังจากนั้นในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจไซเบอร์ได้ส่งสำนวนร้องทุกข์กล่าวโทษในส่วนของบิ๊กโจ๊กกับพวกรวมห้าคนในคดีเว็บพนันมินนี่เช่นกันแต่คราวนี้เกิดปัญหาสะดุดติดขัดขึ้นมาคือแทนที่จะส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปช.ลงมติแบบผู้ต้องหาชุดแรกปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ปปช.ทั้งห้ารายได้ร่วมกันรับเรื่องไว้เองโดยพละการหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอมให้คดีในส่วนของบิ๊กโจ๊กต้องกลับไปอยู่มือพนักงานสอบสวนมีลักษณะรวบรัดอย่างรวดเร็วผิดปกติสอดรับเป็นปี่เป็นขลุ่ยกับบิ๊กโจ๊กซึ่งย้ำเป็นแผ่นเสียงตกร่องว่าคดีของเขาต้องให้ปปช.ไต่สวนเท่านั้นไม่ใช่ตำรวจซึ่งการละเว้นไม่ดำเนินการตามระเบียบของห้าเจ้าหน้าที่ปปช.ได้สร้างความเสียหายต่อขั้นตอนการไต่สวนทำให้ผู้กระทำความผิดสามารถหยิบยกเป็นข้อต่อสู้ได้คำบรรยายกล่าวโทษจากคณะกรรมการปปช.
ระบุชัดๆเลยว่าพฤติการของเจ้าหน้าที่ปปช.ทั้งห้ารายมีเจตนาร่วมกันช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ระดับเจ้าหน้าที่ที่โดนลงดาบยังมีกรรมการปปช.ในช่วงเกิดเรื่องอาจต้องถูกดำเนินคดีด้วยคือนางสาวสุภาปิยจิตติเพียงแต่จะมีการแยกไต่สวนนางสาวสุภาออกไปต่างหากไม่สามารถนำมารวมกับห้าเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ได้ตามหลักการของกฎหมายเจ้าหน้าที่ปปช.ทั้งห้าคนต่างรู้ดีว่าคดีบิ๊กโจ๊กเรื่องนี้มีผู้ใหญ่ในปปช.หนุนหลังเต็มที่เพราะมีคำสั่งจากเบื้องบนลงมาให้เร่งรัดทำให้เร็วจบด้วยการอุ้มคดีไว้ไม่ส่งเรื่องคืนให้ตำรวจถึงขนาดสั่งเบิกงบเบี้ยเลี้ยงให้คนทำคดีอัดฉีดให้เนื้อเนื้อเป็นกรณีพิเศษ